สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pabtawan Ruksakij รหัสนักศึกษา 614333053 หมู่เรียนที่ 61/56 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการแบ่งประเภทวัด ประวัติพระแก้วมรกต และพระราชกรณียกิจต่างๆนะคะ ของรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ค่ะ การแบ่งประเภทวัด วัดที่ได้รับประทานวิสุงคามสีมา วิสุงคามสีมาหมายถึง เขตที่พระราชทานแก่สงฆ์เพื่อใช้เป็นที่สร้างพระอุโบสถ หรือเขตที่พระสงฆ์ใช้ประกอบสังฆกรรม พระมหากษัตริย์มีพระราชประสงค์อำนวยความสะดวกแก่สงฆ์จึงทรงออกประกาศพระราชทานที่ตั้งวัด เป็นวิสุงคามสีมา การยกที่ดินเป็นเขตวิสุงคามสีมาถือได้ว่า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แต่งตั้งวัด แต่การขอพระบรมราชานุญาตนั้นกำหนดเฉพาะบริเวณที่ตั้งโบสถ์เท่านั้น วัดที่สมควรได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ต้องปรากฏได้ว่าสร้างขึ้นหรือปฏิสังขรณ์เป็นหลักฐานถาวร และมีพระภิกษุอยู่ประจำไม่น้อยกว่า 5 รูป ติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี แต่ระยะเวลา 5 ปีไม่ได้บังคับแก่วัดที่สร้างพระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเห็นสมควรขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมา ค่ะ สำนักสงฆ์คือวัดหรือสถานที่พำนับหรือปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และสามเณรที่มีสภาพเหมือนกับวัดโดยทั่วไปแต่ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา วัดราษฎร์หมายถึงวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาและสำนักสงฆ์ซึ่งไม่ได้นับเข้าเป็นพระอารามหลวง ได้แก่วัดที่ประชาชนทั่วไปสร้างหรือปฏิสังขรณ์ขึ้นได้รับอนุญาตให้สร้างวัด และประกาศตั้งวัดโดยถูกต้องตามกฎหมายจากทางราชการและช่วยกันทำนุบำรุงสืบต่อกันมาตามลำดับ วัดอรัญญวาสีหมายถึงวัดที่ตั้งอยู่บริเวณที่เป็นชายป่า ส่วนใหญ่มีเพียงกุฏิและศาลาโถงอเนกประสงค์ ไม่มีอาคารและแบบแผนมากนัก พระสงฆ์ฝ่ายนี้จะจำวัดเฉพาะเพียงช่วงเข้าพรรษาและจะมุ่งธุดงค์เข้าป่าลึก ปักกลด ฝึกกรรมฐานจิต และจารีตไปเรื่อยๆ ก่อนกลับจากวัดมาประจำพรรษา วัดคามวาสีสร้างขึ้นสำหรับเป็นที่พึ่งของชุมชนหรือเมืองโดยตรง ภารกิจหลักของพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายนี้ มุ่งไปในทางปฏิบัติด้านพิธีกรรมทางศาสนา และการเน้นการศึกษาทางหนังสือเพื่อแสวงหาความรู้สำหรับใช้สั่งสอนฆราวาสมากกว่า พึงปฏิบัติด้านวิปัสสนาธุระ พระสงฆ์ฝ่ายนี้จึงมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกตลอด ทำให้แนวทางหลักด้านปฏิบัติต้องเปลี่ยนไปจากการมุ่งหาหนทางเพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์ จากสังคามวัตร หรือมาเป็นเพื่อช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ พระอารามหลวงหรือวัดหลวง คือวัดที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์สร้างหรือทรงบูรณปฏิสังขรณ์ หรือมีผู้สร้างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นวัดหลวง และวัดที่ราษฎรสร้างหรือบูรณปฏิสังขรณ์แล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าจำนวนในบัญชีพระอารามหลวง พระอารามหลวงชั้นเอก ได้แก่ วัดที่มีเจดีย์สถานบรรจุพระบรมอัฐิ หรือวัดที่มีเกียรติสูง มี 3 ชนิดคือ 1. ชนิดราชวรมหาวิหาร 2. ชนิดราชวรวิหาร และสุดท้าย 3 ชนิดวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท ได้แก่วัดที่มีเจดีย์สถานสำคัญ มี 4 ชนิด คือ 1. ชนิดราชวรมหาวิหาร 2. ชนิดราชวรวิหาร 3. ชนิดวรมหาวิหาร และ 4 ชนิดวรวิหารค่ะ พระอารามหลวงชั้นตรี ได้แก่วัดประจำหัวเมือง หรือวัดที่มีความสำคัญชั้นรอง มี 3 ชนิด คือ 1. ชนิดราชวรวิหาร 2. ชนิดวรวิหาร และสุดท้าย 3 ชนิดสามัญ ชนิดนี้นะคะจะไม่มีสร้อยนามต่อท้าย โดยส่วนใหญ่จะต่อท้ายคำว่า พระอารามหลวง ความหมายของชื่อสร้อยลงท้ายมีความหมายที่แตกต่างกัน อันบ่งบอกถึงสิ่งที่ทำให้รู้ระดับของวัดแต่ละวัด โดยความหมายของชื่อสร้อยที่มาประกอบไปด้วย ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ได้ทรงสร้างหรือทำการปฏิสังขรณ์แบบเป็นส่วนพระองค์ โดยสิ่งปลูกสร้างที่ว่านะคะ จะมีขนาดใหญ่สมพระเกียรติของพระองค์ท่านที่ได้ทรงสร้างเอาไว้ วรมหาวิหารจะเป็นในลักษณะเดียวกันแบบราชวรมหาวิหาร หรือคือกษัตริย์ชั้นผู้ใหญ่ทรงเป็นผู้สร้างหรือปฏิสังขรณ์ ทว่าอาจจะมีความสำคัญบางประการน้อยกว่านิดหน่อย ราชวรวิหาร ซึ่งพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์เป็นส่วนพระองค์ สุดท้ายนะคะก็คือวรวิหาร คือพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์และทรงพระราชทานเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้อื่น ประวัติพระแก้วมรกต เมื่อปีพุทธศักราช 1979 เกิดฟ้าผ่าที่องค์เจดีย์ ชาวเมืองได้เห็นพระพุทธรูปปิดทองปรากฏอยู่ คิดว่าเป็นพระพุทธรูปศิลาทั่วไป จึงได้อัญเชิญไปไว้ในวิหารวัดแห่งหนึ่ง ต่อมาปูนที่ลงรักปิดทองได้กระเทาะออกมาที่ปลายพระนาสิก เห็นเป็นเนื้อแก้วศิลาจึงได้แกะปูนออกทั้งองค์ จึงพบว่าเป็นพระพุทธรูปแก้วทึบทั้งองค์ ผู้คนจึงพากันไปนมัสการ พระเจ้าสามฝั่งแกน เจ้าเมืองเชียงใหม่จึงได้จัดขบวนไปอัญเชิญพระแก้วมรกตมาเชียงใหม่ แต่ช้างที่ใช้อัญเชิญได้หันเหไปทางลำปางถึงสามครั้ง จึงต้องยอมให้อัญเชิญไปประดิษฐานที่นครลำปางเป็นเวลาถึง 32 ปี ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช 2011 พระเจ้าติโลกราชครองเมืองเชียงใหม่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ เป็นเวลา 84 ปี ต่อมานะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2094 พระเจ้าชัยเชษฐา พระโอรสของพระเจ้าโพธิสาร ซึ่งเป็นเจ้าเมืองของเมืองเวียงจันทน์ได้ครองเชียงใหม่ต่อ เจ้าโพธิสารสวรรคตทางกรุงศรีรัตนหะจึงเรียกพระเจ้าชัยเชษฐากลับไปเมืองหลวงพระบาง จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปด้วย เมื่อปีพุทธศักราช 2095 และได้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองหลวงพระบางเป็นเวลา 12 ปี ต่อมานะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2107 ได้ย้ายราชธานีไปอยู่เมืองเวียงจันทน์และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปด้วย พระแก้วมรกตนะคะได้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเวียงจันทน์อีก 214 ปีค่ะ ต่อมานะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2321 พระเจ้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขณะที่ดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทน์นะคะ แล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพร้อมกับพระปรางนะคะ มายังกรุงธนบุรี และได้ประดิษฐานไว้ณโรงพระแก้วในบริเวณพระราชวังเดิม ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ครองราชย์ที่กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ และต่อมาเมื่อปี 2325 ได้โปรดให้ประดิษฐานพระแก้วมรกตในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อพุทธศักราช 2327 ค่ะในส่วนของเหตุการณ์สำคัญนะคะ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามุนีรัตนปฏิมากร มีเครื่องทรงสองเครื่องคือ เครื่องทรงฤดูร้อนและเครื่องทรงฤดูฝนถวายเป็นพุทธบูชา และเสด็จพระราชดำเนินเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรปีละสองฤดู ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฤดูรวมเป็นสามฤดู ซึ่งมีลักษณะดังนี้ เครื่องทรงสำหรับฤดูร้อนเป็นเครื่องต้นอย่างของพระมหากษัตริย์ ทำด้วยทองคำลงยา ประดับเพชรและมณีต่างๆ มงกุฎที่ทรงพระเทิดยอดประดับเม็ดใหญ่ เพชรเม็ดใหญ่ เครื่องทรงนี้เปลี่ยนทุก 1 ค่ำเดือน 4 ต่อมานะคะก็คือเครื่องทรงสำหรับฤดูฝน ทรงอย่างห่มดอง ใช้ทองคำทำเป็นกาบ จำหลักลายทรงข้าวบิณฑ์นะคะ ประดับมณีต่างๆ ลักษณะเหมือนผ้าทรงอย่างห่มดอง พระศกศิลาภรณ์ทำด้วยทองคำลงยาสีน้ำเงินแก่ ปลายพระเกศาที่เวียนเป็นทักษิณาวัตร ประดับด้วยมณีเม็ดย่อมๆ ทั่วไปนะคะ พระรัศมีลงยา เครื่องทรงฤดูฝนนี้นะคะ จะเปลี่ยนในทุกวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 เครื่องทรงสุดท้ายนะคะ ก็คือเครื่องทรงฤดูหนาว เป็นผ้าทรงคลุม แต่ทำด้วยทองเป็นหลอด ลงยาร้อยลวดเหมือนตาข่ายนะคะ ใช้คลุมทั้งสองพระพาหา พระศกคล้ายของฤดูฝน เครื่องทรงฤดูนี้นะคะ เปลี่ยนในวันแรม 1 ค่ำเดือน 12 พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามุนีประติมากร ถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญที่ต้องเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนด้วยพระองค์เอง เว้นแต่ทรงมีพระราชกรณียกิจจำเป็นไม่อาจเสด็จได้ จึงจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชวงศ์เสด็จไปปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ป้องกันราชอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพ หรือกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นราชธานี มากไปกว่านั้น พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งในการป้องกันราชอาณาจักรด้วยการทำสงครามรบกับพม่าถึงเจ็ดครั้ง รวมถึงทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรม มรดกศิลปวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ถือได้ว่าเปรียบเสมือนมรดกจากยุคทองของวรรณคดีในยุคพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรมอย่างยิ่ง ในการนำบทละครเก่ามาทรงแต่งใหม่ เช่น รามเกียรติ์ อุลทุกข์ และอิเหนา รวมถึงยังทรงพระราชนิพนธ์บทกาพย์โขนอีกหลายชุดอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 หนังสือจินดามณีเล่มที่ 2 ความรู้บนฝาผนังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างมาก และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบวรเธอ พระองค์เจ้านวม กรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งหนังสือจินดามณีเล่มที่ 2 ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบเรียนหนังสือที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง รวมถึงหากใครได้ไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ก็จะเห็นได้ว่าตามผนังต่างๆ มีความรู้อยู่มากมาย เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดให้ผู้ในด้านต่างๆ นำความรู้มาสลักไว้เพื่อเผยแผ่ความรู้ให้แก่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถือได้ว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพในด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยพระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ รวมถึงพระองค์ได้รับการยกย่องเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสัตววิทยาสมาคมแห่งสหราชอาณาจักรจักรีอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เลิกทาสพัฒนาสยาม ความเจริญทางด้านการทูต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงเลิกทาสอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนในที่สุดทำให้ประชาชนทั่วไปเป็นไทย รวมถึงพระองค์ได้มีการทรงมองเห็นทางไกลในการพัฒนาสยามให้มีการทันสมัย โดยได้ทรงก่อตั้งประปา การไฟฟ้า ไปรษณีย์ โทรเลข โทรศัพท์ การสื่อสาร การรถไฟ รวมถึงการขุดคลองหลายแห่ง รวมถึงยังทรงเจริญพระราชสัมพันธ์ไมตรีต่อชาติตะวันตกหลายประเทศ เพื่อป้องกันการรุกรานของจักรวรรดิ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จัดตั้งมหาวิทยาลัย พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการจัดการศึกษาและทรงได้จัดโรงเรียนและมหาลัย ซึ่งยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ซึ่งในอดีตเคยเป็นโรงเรียนมหาดเล็กหลวง รวมถึงทรงพระกรุณาให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระราชทานรัฐธรรมนูญ ความเสียสละของพระองค์ต่อการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น ถือว่าพระคุณอันล้นพ้นของชาวไทยทุกคน ที่ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวา พุทธศักราช 2475 จนทำให้ประเทศไทยมีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ทรงยุติความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน พระราชปรารภในการผลิตเครื่องมือแพทย์เพิ่มขึ้น ในปี พ.ศ. 2489 นั้นได้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน จนเกือบเกิดสงครามกลางเมือง รัชกาลที่ 8 นะคะ จึงทรงตัดสินใจในการเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็งด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไป รวมถึงยังทรงมีพระราชปรารภให้มีการผลิตเครื่องมือแพทย์เพิ่มมากขึ้น เพื่อใช้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลให้แก่ประชาชน โดยการจัดตั้งโรงเรียนแพทย์แห่งที่สองนั้นคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในปัจจุบัน คือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่ 4,741 โครงการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดเวลา 70 ปีในการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องในการเสด็จเยี่ยมเยือนประชาชน จนทำให้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง 4,741 โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น โครงการฝนหลวง โครงการแกล้งดิน โครงการแก้มลิง รวมถึงทรงพระราชประทานแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างพอดีและมีความสุข ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ